เช้ามาส่ง บ่ายมารับครับ เรียน ลูกสาวเรียนซัมเมอร์ ตอนนี้ก็มาจอดรออยู่ในโรงเรียนแล้วครับ เดี๋ยวก็รอลงไปรับ นี่รับส่งลูกสาวครับ เรียนซัมเมอร์ นั่งรอลูกสาวครับ สองคนนะครับ ว่าลูกสาวสิมาเจอกันสิโดยบ่ได้นัดหมายว่าสิเห็นกันบ่
ค่ะ บ่ได้
แม่เพิ่นก็ย้านทั้งบ่ได้เจอลูกสาวเพิ่นอยู่
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ โอ้ เจอแล้วครับ โอ้ หาเจอได้ไง ลูกสาว น้องล่ะ เหลือน้องสาวครับ น้องสาวบ่รู้ไปเล่นทางใด ตามน้องหน่อยเร็ว
วันนี้รอฟังผลใช่ไหม ได้อยู่แล้ว
เร็ว ตามน้อง เหลือตัวตึงครับ ตัวตึงของบ้านครับ ยังบ่เห็นอยู่ตัวตึงของบ้าน พี่สาวมาแล้ว แต่ว่าน้องสาวยังบ่มา
อยู่ แอบช่วยอยู่
ตัวตึง
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใส่แบบนี้มา ทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาว
เออ โอ้ ตัวตึงครับ ตัวตึง ไปอยู่ไหนมา หนูไปอยู่ไหนมา
ไม่นะ
หนูไปอยู่ไหนมา โอ้ อันนี้ตัวตึง อันนี้ก็ตัวตึงครับ
ไง แต่รอนานนะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ สองคนครับ
ครูไม่เห็น
ไป
ขนาดหนูตั้ง
กลับบ้านได้ไหม
เราอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหรอ
ไม่เห็นมาเลย
นั่งรอนานไง
เห็นหนูตั้งแต่หนูดู
นั่งรอนานไหม
นานมากพอ
ไป กลับ เจอแล้ว กลับได้ Let's go. นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวัน หยุดยาว 3 วัน มารับลูกสาวที่โรงเรียน เดินกลับบ้านครับ กลับบ้านแล้วครับ หลังจากรับจากโรงเรียนแล้ว ขอมาสวนสาธารณะนะ หนองประจักษ์ มาเดินเล่นหนองประจักษ์ก็ พิพิธภัณฑ์อยู่ด้านนู้นนะครับ ปั่นไปเลย ว้า โอ้ พาสาวน้อยมาปั่นจักรยานอยู่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ครับมื้อนี้ หาย่างเลาะจนปวดขาแล้วครับ เอ้ย เบิ่งผู้สาวสองคนนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังกันอยู่ เอ้ย เบิ่งแต่แผ่นหลังข้างหลังนี่ โอ้โถ โถ โถ มาเฮ็ดหยังกันครับคุณสาว สาวๆ เอ้ย เพิ่นคือว่าเพิ่นคือนางแบบเพิ่นนี่ครับ สาวๆ
อะไร เธอซื้ออะไร
ไหใหญ่ครับ ไหใหญ่ มาค่ำแล้ว ค่ำแล้ว กลับไปกันได้แล้วปะ เด็กๆ ทุกคน กลับแล้วครับ อันนี้ได้เวลาได้กลับแล้วครับ ไปฮับโรงเรียนมาแล้วก็ต้องพามาเล่นสวนสาธารณะอีก วันหยุดของผมได้หมดลงแล้ว หยุด 3 วันครับ หมดลงแล้วครับ มื้ออื่นก็ต้องเฮ็ดงานคือเก่าครับ ไป พร้อมเดินทางกลับหรือยังจ๊ะ ไป let's go กลับแล้วครับ อันนี้ กลับบ้านแล้วครับ อันนี้ เดี๋ยวแล้วเด็กๆ เร็ว ปั่นดูรถด้านข้างด้วย พาสาวน้อยมาปั่นจักรยานน้องประจักษ์ครับ ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวไปนำเอา จนแหล่จนดำหมด